มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับแต่ไม่รู้หรอกว่าอนุญาต ให้เขาก่อสร้างโรงงาน นะครับ แล้วตัวเองก็ไปยืนคุมถมดินมีรูปถ่ายพร้อม อย่างเงี้ยต้องดูก่อนเหมาะสมไหม บางทีบางคนมาขออนุญาตเรา นะครับรับจ็อบเขียนแบบให้หมดเลย สุดท้าย ลืม ว่าการทำงาน มันต้องประสานหลายหน่วยงานเป็นพื้นที่พิเศษมีการประกาศควบคุมเรื่องสิ่งแวดล้อมจากทางกองช่างเสร็จแล้ว นะครับบอกสร้างเลย2 ฉบับ3 ฉบับท่านเป็นช่างท่านเป็นผอ.ของฉันไม่เกี่ยวแล้วจบแล้วบอกคุณพูดแล้วถูกไม่ผ่านสิ่งแวดล้อมโอดีธนาคารไม่ได้เงินไม่ออกเขาก็ร้องเรา ถูกไหมครับ ผมกำลังทำความเข้าใจกับท้องถิ่นพอตอนนี้ท่านผู้ว่าให้ผมกำกับดูแลเทศบาลตรงนี้เสร็จท่านก็ไปนะครับประสานงานรับจ็อบมันก็มองกลายเป็นว่าเรานั้นไปเอื้อนะครับจริงๆเราอาจจะบริสุทธิ์ใจครับว่านอกเวลาราชการเสร็จแล้วเรียนเป็นตัวอย่างให้ฟัง นะครับเพราะเรื่องขึ้นไปที่จังหวัดเยอะมากแล้วท่านผู้ว่าคออะไรของคุณเนี่ย มันเลยไปแล้ว เคยเป็นปลัดสุขานะออกคออะไร ยกทอนเขาก็ยังอยู่ ทำมาหากินเราไม่รู้ แต่เราต้องมานับหนึ่งใหม่ ก็เข้ากระบวนการราชการในภาครัฐ ทุกส่วนราชการ นะครับผมทำงานใกล้ชิดกับท่านนะครับทำงานใกล้ชิดกับท่าน แล้วก็บอกว่าส่วนไหนที่เป็นราชการใช้ระเบียบงานของรัฐแยกให้ดีนะ ถ้านอกพื้นที่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นพื้นที่เดียวกันเนี่ยชี้แจงให้4หน่วย โยธา เมืองพัทยา ที่ดิน แล้วก็ สิ่งแวดล้อม ว่ามันถูกไหมจำนวนเท่าไหร่ นะครับใช้แล้ว สมมติมีทั้งหมด5เรื่อง